ก็เลยไปลงตัวกันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปหม้อร้อนทำไมต้องหม้อร้อนคะ ก็ถ้าหากว่าน้ำท่วม แล้วติดอยู่บนหลังคาบ้านไม่มีไฟจะทำยังไง ก็มีแค่น้ำอุณหภูมิห้องก็สามารถที่จะกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ได้ และเรายังนึกถึงเผื่อเลยค่ะว่าสำหรับผู้ที่เป็นแม่ค้าหรือการค้าขายมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน การที่จะมานั่งทำก๋วยเตี๋ยว หรือจะมาทำข้าวแกง หรือจะทำอะไรขายก็แล้วแต่มีโอกาสที่ของจะเน่าเสียหายบูดหรือว่าขาดทุนได้ เราก็เลยมองว่าเราควรจะทำตัวผงก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ ที่เอาเก็บเอาไว้ได้นาน และก็เป็นแม่ค้าก็ไม่ต้องมานั่งทำน้ำซุป สามารถที่จะใช้ผงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยละลายกับน้ำร้อน ก็ขายก๋วยเตี๋ยวได้ เราคิดกันถึงขนาดนี้ค่ะ ในเมื่อเหตุบ้านการเมืองเป็นอย่างนี้ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคโควิด และนี่คือผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์เหมาะกับการใช้ชีวิตแบบ New Normal ค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรา นอกจากจะเก็บไว้ได้นานแล้ว ยังมีรสชาติที่อร่อย โดยผงน้ำซุปของเราไม่มีเนื้อสัตว์ เป็นน้ำซุปผักที่เคี่ยวจนได้ที่ จึงมีรสชาติหวานกลมกล่อมกว่าน้ำต้มกระดูก และก๋วยเตี๋ยวเรือของเราไม่ใส่เลือด แต่เราใช้ความเข้มข้นจากกะทิและเต้าหู้ยี้ นั่นแปลว่าโดย original แล้ว ผู้ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ผู้ที่ไม่ทานหมู ไม่ทานเนื้อก็ทานก๋วยเตี๋ยวของเราได้ เมื่อเกิดวิกฤตต่างๆ ใครจะเลือกได้คะว่าอยากจะทานอะไร เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราจึงทำมาสำหรับทุกคน และจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เหนียวนุ่มทำมาจากแป้งข้าวเจ้า ที่ไม่เหมือนกับเส้นที่ทำจากแป้งมันสำปะหลัง และเส้นสดที่อาจจะใส่สารกันบูด เพียงเติมน้ำอุณหภูมิห้องแค่ 6 นาที ถุงทำความร้อนก็จะเดือดพร้อมรับประทาน แต่ถ้าเป็นชุดชามตราไก่ ชุดควิก และแบบห่อจะต้องเติมน้ำร้อนเพียงแค่ 4 นาที เส้นก๋วยเตี๋ยวเหนียวนุ่ม ส่วนชุดของแม่ค้าที่เป็นผงน้ำซุปและน้ำปรุงรสเติมน้ำเดือดเพียง 250 ml ก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวเรือถึง 2 ชาม และนี่คือตัวอย่างการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบยุค New Normal ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาเคี่ยวน้ำซุป 2-3 ชั่วโมง แค่มีน้ำร้อน คุณก็สามารถทำก๋วยเตี๋ยวเรือชามอร่อยชามนี้ค่ะ ลวกเส้นลวกผักนะคะ อันนี้น้ำชงค่ะ อันนี้ลวกเนื้อสัตว์ค่ะ น้ำหนึ่งกระบวยนะคะ
พอดีพอดีเลยนะคะ
พอดีค่ะ